สวัสดีค่ะวันนี้คลิปวิชาเตรียมความพร้อม ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาขยับมือกันหน่อยนะคะเด็กๆเพื่อผ่อนคลายก่อนที่เด็กๆจะ ฟังคลิปที่ครูสาวสอนวันนี้ชูมือขึ้นค่ะ กำมือ แบมือ สะบัดมือ ตบมืออีกครั้งนะคะเด็กๆกำมือ แบมือ สะบัดมือตบมือ โบกมืออันนี้ก็คือเด็กๆกำปล่อยกำ ปล่อยกำปล่อยอันนี้ก็คือผ่อนคลายกล้ามเนื้อมือนะคะเด็กๆส่วนวันนี้ครูสาวก็จะมาสอนเกี่ยวกับสี เดี๋ยวครูสาวยกเด็กๆช่วยตอบสีอะไรคะ สีน้ำเงิน สี ม่วง สีอะไรคะเด็กๆสีเหลือง สี อะไรคะชมพู สี แดง สี ฟ้า อันนี้ก็คือทีนี้เด็กๆรู้จักเรื่องสีแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดู อันนี้บ้าง อันนี้สีอะไรคะเด็กๆสี ขาว เหลือง น้ำเงิน ม่วง อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสี วันนี้ครูสาวก็จะสอนเกี่ยวกับ ให้เด็กๆเลือกสี เด็กๆคงจะมีกันแล้วนะคะสีไม้สีเทียนของเด็กๆเราจะใช้สีในการระบายจุดต่างๆเดี๋ยวเด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มเตรียมความพร้อม แล้วก็เด็กๆเปิดหน้าที่32 32นะคะเด็กๆระบายสีภาพตามคำสั่งเช่น1จุด ระบายสีอะไรคะเด็กๆ1จุดสีแดง 2 จุดสีฟ้า 3 จุดสีเขียว 4 จุดสีเหลือง เห็นไหมครูสาวเลยแนะนำให้เด็กๆรู้จักสีก่อนและเด็กๆจะได้ไปหยิบสีมาระบายถูกต้อง อันนี้ก็คือหน้าที่ 32 นะคะ เด็กๆให้ระบายสีตามจุดที่เขากำหนดมาให้แล้วก็หน้าที่ 33 ระบายสีดอกไม้ประจำชาติอันนี้ ให้เด็กๆไปทำที่บ้านนะคะ การบ้านของเด็กๆวันนี้2หน้าก็คือเกี่ยวกับการระบายสีภาพก็คือ 32 และ 33 อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ